สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ชินโจมอเตอร์คอนนะครับ วันนี้เราพาท่านมาบุก ศูนย์
นายมบ้านโป่ง
ระยมบ้านโป่งนะครับ
อืมนี่ครับนายม
ที่ทำออฟโรดนะครับผม
นายมอินดี้บ้านโป่งครับแล้วเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างครับ ด้านหน้าบ้านก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ
โอ้โหนี่ครับทุกคนครับ
ออส ออสม้าเขียวชยา นี่ครับท่านผู้ชม
เออเนี่ยเห็นครับทำแบบนี้ทุกคันเลยเนาะ
โตโต โตโยต้าเนี่ยนี่ครับ
ถ้าทำอย่างนี้มันจะไม่ถูกเหรอพ่นสีอย่างเงี้ย
นี่ คันนี้ก็โตโยต้า
มันเวลาปิ้งมามันเกี่ยวอ่ะ
นี่ครับ
มันอ๋อมันจะอันนี้กว่า
เวลาพูดสี
นี่ครับ
มันจะอันนี้กว่าใช่ไหม
พี่ออสมาเขียวก็พาสายเชียงกงเสียตีมารู้จัก ทีมงาน ตะยมบ้านโป่งนะครับดูรถนะครับนี่ของพี่ออสมาเขียวของเรา
ครับ
ก็ทุกรุ่นนะครับแกก็จะเอาเนี่ยสั่ง อะไรแท้มา
อืมอืม
ดูนะครับมีหมดฟอร์จูเนอร์แกก็จะเก็บอีซูแกก็เก็บแกไม่ได้เก็บโตโยต้าอย่างเดียวครับ
โอ้ดู
นะ เนี่ยไปดูครับท่านผู้ชมแต่แล้วไปดูคันสีแดงเท่าไหร่เนี่ยนะครับ
ไปเอง
นี่ครับไมทีเอ็กเนี่ย
ชอบมากเลยนะรุ่นเนี้ยโป่งโป่งหน้า
ของแท้หมดเลย
อันนี้แกทำหมดทุกสองแสน
หลังเนี่ย เหรอ
ทำเกือบสองแสนครับ
ตัวนี้โป่งหน้าโป่งหลังอันนี้คือสองพันแปดหรือสองพันห้า
นี่ครับ ที่อะไรอีซูดูครับคันมาเขียวนั่น เนี่ยตัวนี้โตโยต้ารุ่นเก่า
โอ้โห
แล้วไปดู
เข้าน้ำก่อน
แล้วไปดูนี่ครับดูคันแดงก่อนครับ คันแดงเนี่ยขับไปเนี่ยเต็มถนนเลยนะ นี่ครับ
โอ้ยทำไมมอเตอร์ไซค์เยอะจังเลยอ่ะ
มอไซค์ลุงออสอีกแล้วแหละ
นี่ นี่ลุงออสซื้อพวกมังกึ่งมังกี้แกซื้อเก็บไว้หมด นี่ครับ
ซื้อเก็บเหรอ
ครับคนเก็บ เดี๋ยวไปดูไอ้คันฟอร์ดเนี่ย ที่สหรัฐมันมีเยอะนะ พี่ยมเอาเราเอาพี่ยมต้องสตาร์ท กันแบตเตอรี่เสื่อมนะ ต้องสตาร์ทหน่อย
เนี่ยต้องสตาร์ทไว้
อ่าต้องสตาร์ทอย่างน้อยทุกวันวันละ
ตาร์ท ทุกอาทิตย์อ่ะ
อ่าทุกอาทิตย์ครับท่านผู้ชม ทางนั้นแบตจะเสื่อมนี่โตโยต้ารุ่นนี้นี่เขาเรียกรุ่นอะไรนะ
คันไหนคันแดงก็เหรอตัวดีไทเกอร์
คันแดงครับ ไทเกอร์แล้วหมดยก
ดีพอดี
ไทเกอร์ดีพอดี แกเคยลุยไหมแกทำเหมือนคันนี้ไม่ค่อยลุยนะ
โอ้ล้อใหญ่ขนาดนี้ลุยไม่ได้พี่มันเป็นรถโชว์
อ๋อ
เคยไปงานบวช <laughs> ใช่เรามันใหญ่เป็นสู้
อ๋อเอาไว้โชว์อย่างเดียว
ลุยลุยลุยไม่ดี
รถโชว์ ใช่ไหม ลุยแล้วมันจะเสียรถนะ นี่ฟอร์ดคันนี้ที่สหรัฐ เพื่อนผมอยู่ที่สหรัฐชอบมากเลย อยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย
ก็ให้เพื่อนที่แคลิฟอร์เนียมาขายในประเทศไทยเยอะๆ
อ่า เพื่อน เพื่อนทำกัญชา กัญชานานแล้ว
<laughs>
ขายเขาบ้านเขาขายกัญชาอัดจัดอะไรเขาเรียกจัดอะไรนะเวลามีงาน ฮะเขาเรียกอะไรนะ อันนี้ก็พาเศรษฐีเชียงกงก็มาดู เชียงกงที่ บ้านโป่งครับ
เป็นกงน้อย
อ่าเชียงกงน้อยๆช่องชินโจก็มีเพื่อน
เออ
หลายจังหวัดครับไปเมื่อกี้ก็ไปหาเพื่อนโยงเมืองการ แถวนี้ก็มีเพื่อนว่องเพื่อนเจอเพื่อนประจักษ์เยอะแยะเลย
ครับ
มาผ่านทางนี้ก็เจอเพื่อน ดีไปหาดีไม่ไปดีไปหาเพื่อนชัด ชัดเลยนะ ชัดบ้านโป่ง กันชน
ชัด พี เอส เค
ชัด พี เอ เค นะครับก็เพื่อนกันนะครับแกเรียกเพื่อนสุนเพื่อนสุนผมก็เพื่อนก็เพื่อนเนาะ
ครับ
จริงๆแล้วแกเป็นเฮียรุ่นใหญ่แล้วนะแต่แกเรียกเพื่อนหมดนะ
ครับผม
นี่แหละครับมิตรภาพทางออฟโรดท่านผู้ชม อืม นี่ครับเต็มร้านเลยครับ วันนี้ก็ช่องชินโจมันจะขอขอขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ แจ๋ว